สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนคลังยัน เบี้ยสูงวัยและพิการ แค่เลื่อนจ่ายไม่ได้งด ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ทางกรมบัญชีกลางก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับ โดยการเลื่อนจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงวัยแล้วก็เบี้ยผู้พิการนะครับ โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้ามาก่อนทำให้เกิดประเด็นดราม่าในสังคมนะครับ ผู้สูงวัยแล้วก็ผู้พิการเดือดร้อนกันไปทั้งประเทศนะครับ และเหตุการณ์ดราม่าดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้มีข่าวลือว่าเบี้ยสูงวัยแล้วก็เบี้ยผู้พิการ รัฐบาลจะเลิกจ่ายแล้วนะครับ วันนี้กระทรวงการคลังก็เลยออกมายืนยันชัดเจนนะครับนี่นะครับจาก The Bangkok Insight นะครับ คลังโล่แจ้งข่าวลือ ยันเบี้ยผู้สูงอายุคนพิการแค่เลื่อนจ่ายไม่ได้งด เงินผู้สูงอายุเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลังยันจ่ายภายในเดือนนี้แน่นอน ลั่นไม่ได้งดจ่าย แต่เป็นเพียงการเลื่อนจ่าย เนื่องจากมีการปรับปรุงยอดงบประมาณนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ชี้แจงประเด็น เงินผู้สูงอายุเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบี้ยความพิการแล้วก็เงินเดือนข้าราชการและลูกจ้าง รวมทั้งประเด็นปัญหาหนี้เสียของสถาบันการเงินดังนี้ ประเด็นการงดจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกระทรวงการคลังจะสามารถจ่ายเงินเดือนข้าราชการ และลูกจ้างได้อีกเพียง สาม เดือนนั้น ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด กรณีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ ไม่ได้มีการงดจ่าย แต่เป็นเพียงการเลื่อนจ่าย เนื่องจากมีการปรับปรุงยอดงบประมาณให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเดือนกันยายน ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของการจ่ายเงินดังกล่าว ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยขณะนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย เพื่อมาจ่ายเงินดังกล่าวแล้ว และกรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ต่อไป โดยจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้อย่างแน่นอน ส่วนสำหรับกรณีเงินเดือนข้าราชการนะครับ ก็มีข่าวลือว่ารัฐบาลกำลังจะตังหมดนะครับ ไม่มีเงินจ่ายให้กับข้าราชการ ปรากฏว่านะครับ รัฐบาลได้จัดสรรค่าใช้จ่ายเงินเดือน และค่าจ้างของบุคลากรภาครัฐไว้อย่างเพียงพอแล้ว ตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในแต่ละปี แล้วก็ในขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภา ทั้งนี้เงินคงคลังในปัจจุบันยังอยู่ในระดับที่เข้มแข็ง เพียงพอเพื่อรองรับการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งรวมถึงเงินเดือนข้าราชการและก็ลูกจ้างด้วย นอกจากนี้รัฐบาลยังคงมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีอากร หรือรายได้อื่นๆ เพื่อนำมาใช้จ่ายในการบริหารประเทศได้ตามปกติ และโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้ยืนยันว่ากระทรวงการคลังยังมีแหล่งเงินที่เพียงพอ เพื่อรองรับการใช้จ่ายของหน่วยงานภาครัฐ และดำเนินนโยบายเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไป คือพูดก็พูดนะครับ ตอนนี้มีข่าวลือหนาหูนะครับว่ารัฐบาลถังแตกนะครับ และเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับในการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็เดือนนี้ยิ่งตอกย้ำนะครับกับข่าวลือว่ารัฐบาลถังแตก หลังๆนี้จะมีการเลื่อนกันบ่อยครั้งมากนะครับ ในการโอนเงินเยียวยาหรือเงินสวัสดิการ ต่างๆของทางภาครัฐนะครับ ช่วงนี้กระทรวงการคลังก็เลยต้องออกมาชี้แจงกันหนักหน่อยนะครับ จริงๆถ้าไม่อยากให้ประชาชนคิดว่าถังแตกก็ ไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในระยะหลังนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากนะครับด่วนผู้สูงวัยผู้พิการ ใครเดือดร้อนต้องดู พม.ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับเบี้ย นี่นะครับจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ทางกรมบัญชีกลางได้สร้างวีรกรรมไว้นะครับทำให้ผู้สูงวัยแล้วก็ผู้พิการที่จะต้องได้รับเบี้ยทั่วประเทศเดือดร้อนกันนะครับ ปรากฏว่าทางกระทรวงพม.ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เห็นความเดือดร้อนดังกล่าวก็เลยออกมาประกาศให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเบี้ยไปรับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับข่าวจากสถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ พม.หาทางช่วยคนไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุและผู้พิการ จากกรณีที่มีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการล่าช้า และต่อมากรมบัญชีกลางก็ได้มีการชี้แจงว่าได้ตรวจสอบข้อมูลการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอจึงไม่สามารถจ่ายได้ทันตามกำหนดในวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เลยได้ติดตามการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ พร้อมทำฐานข้อมูลผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการประจำเดือนกันยายน ส่งไปให้ทางกรมบัญชีกลางเรียบร้อยแล้ว ซึ่งล่าสุดกรมบัญชีกลางแจ้งว่าจะโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ภายในเดือนกันยายนนี้ ทั้งนี้กระทรวงจะติดตามความคืบหน้าในการจ่ายเงินดังกล่าวให้กับคนพิการและก็ผู้สูงอายุต่อไป สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ได้รับความเดือดร้อนไม่มีค่าใช้จ่ายในการอุปโภคและบริโภคจากผลกระทบที่ไม่ได้รับเงินในครั้งนี้สามารถประสานขอความช่วยเหลือได้ทางศูนย์ช่วยเหลือสังคมของกระทรวงพม.ในหมายเลขหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับโดยกระทรวงจะลงพื้นที่ไปสำรวจความเป็นอยู่และพิจารณามอบเงินช่วยเหลือชั่วคราวให้ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตไปก่อนเบื้องต้น จนกว่าจะได้รับเงินสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้รับเป็นรายเดือนตลอดชีวิต แบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดดังนี้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า จะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท แล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเงินจะโอนให้ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือน หากเดือนไหนตรงกับวันหยุดทางภาครัฐก็จะดำเนินการโอนให้ก่อนวันที่ สิบ ของเดือนนั้นๆนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุและก็ผู้พิการท่านใดที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับสามารถโทรไปได้เลยนะครับที่เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับหรือท่านจะไปติดต่อที่พม.จังหวัดก็ได้นะครับเมื่อท่านไปร้องขอความช่วยเหลือนะครับทางกระทรวงก็จะลงไปสำรวจบ้านท่านนะครับแล้วก็จะพิจารณามอบเงินช่วยเหลือชั่วคราวให้นะครับเรียกว่าให้ท่านสามารถดำรงชีวิตไปก่อนได้นะครับจนกว่าท่านจะได้รับเงินก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าท่านได้สองเด้งเลยนะครับได้ทั้งเงินช่วยเหลือชั่วคราวด้วยแล้วก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนกันยายนที่จะโอนมาไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ